สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้สกุชชี่มาเต็มเลย แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ คือเราแบบอยากได้มากเลย ก็ ไปเจอมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เรามาดูกันเลยว่าตัวอะไรนั่นเองนะคะ เป็น chunky cat นะคะของ Chummy Pie นะคะ Products of Chummy Pie นะคะ
นี่เป็นแบบว่าเขาจะดีไซน์ให้มันออกแนวแบบว่าแฮร์รี่พอตเตอร์นิดนึงนะคะ ก็จะมีแบบ นี้นะคะ นี่ตัวหนังสือจะแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ นิดนึง ด้านหลังนะคะ ก็จะมี คำเตือนนะคะ
รักมาก โอเคนะคะ เราจะมาแกะกัน
มีแว่นด้วยนะ แกะกันเลยนะคะ
กลิ่นหอมมากเลยทุกคน โอเคเรามาดูแพ็กเกจกันก่อน ก็จะมี รูป แมวอยู่ตรงนี้นะคะ เซเว่น แล้วก็มีรอยเท้า
ทำไมรอยเท้ามันเหมือนสุนัข มันคือแมวหรือสุนัขไหม ฮะ อ๋อมันคือแมวค่ะ cat นะคะ cat นี่นะ
แต่เท้าเหมือนหมา โอเค นี่นะคะแพ็กเกจก็จะเป็นสีเหลืองสลับสีขาวแบบนี้ ค่ะ เรามาดูตัวสกุชชี่กันดีกว่า นี่เลย น่ารักมาก กลิ่นหอม นี่ก็จะมีลายเส้นด้านล่างนะคะ เขียนว่า Chummy Pie ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อ แบรนด์ถูกไหมนะ โอเคก็เบามาก สีก็จะออกส้มอ่อนๆนะคะ ส้มพาสเทล ถ้าให้เหมือนกว่านี้นะ คือเราคิดว่าน่าจะทำแบบว่ารอยแผลเป็นนะ นี่ตัวกลมมาก เรามาดูความสนุกกันดีกว่า
ตื่นเต้นมากชอบตัวนี้ slow มากทุกคน นุ่มมากนะมันจะมีเสียงลมอะเวลาบีบ slow มาก เขาแบบว่าได้แรงบันดาลใจมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะไม่ได้ดีไซน์เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะ พูดผิด slow นะคะน่ารัก
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วด้วยนะ